หมดโปรก็ขายทิ้ง นี่คือคำที่สะท้อนความรู้สึกของนักลงทุนไทยในช่วงนี้ได้อย่างเจ็บปวด ตลาดหุ้นที่ควรจะเฟื่องฟูกลับกลายเป็นสนามขายทิ้งหลังจากช่วงฮือฮา แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ มาดูกันว่าอะไรเป็นสาเหตุและมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่เบื้องหลังอย่าพลาด เพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตการลงทุนของคุณโดยตรง สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจที่สุดตั้งแต่เริ่มสัปดาห์นี้ก็คือแรงขายที่ทะลักออกมาอย่างหนักหน่วงแม้ว่านักวิเคราะห์จากหลายสำนักจะประเมินว่าตลาดหุ้นไทยได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว และยังคาดการณ์ว่าดัชนีเซ็ตซึ่งเป็นตัวชี้วัดหลักของตลาดหุ้นไทยที่สะท้อนมูลค่าหุ้นรวมของบริษัทจดทะเบียน มีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับ 1,350 ถึง 1,400 จุดได้ภายในสิ้นปีนี้ หรือต้นปีหน้าหากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลเกิดขึ้นจริงจัง ซึ่งน่าจะจุดประกายความคึกคักให้กับนักลงทุนอีกครั้ง แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ตลาดกำลังขายทิ้งกันอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญกว่านั้นคือมีการเน้นย้ำว่าหากรัฐบาล เสี่ยหนู สามารถผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น หรือที่เรียกว่า Quick Wins เช่นการลดภาษีชั่วคราว หรือโครงการลงทุนด่วน ออกมาได้เร็วเท่าไหร่ก็จะช่วยฟื้นฟูความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างต่อเนื่องทำให้เม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ภาพที่เห็นในตลาดหุ้นตอนนี้กลับสวนทางกับความคาดหวังนี้ และนักลงทุนต่างชาติยังคงสวมบทผู้ขายอย่างต่อเนื่อง หมดโปรแล้วจริง ๆ หรือเปล่านะ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม บางทีแรงขายนี้ไม่ได้ หาจากปัจจัยพื้นฐาน แต่เป็นการปรับพอร์ตเพื่อเตรียมรับข่าวดีที่อาจมาถึง ประกอบกับช่วงนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหลายอย่างกำลังอ่อนแรงอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกที่ลดลงการเบิกจ่ายของภาครัฐที่ชะลอตัวการลงทุนจากภาคเอกชนที่หดตัว หรือแม้แต่การบริโภคภายในประเทศที่ยังไม่ฟื้นตัวล้วนเป็นข้อมูลที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงซ้ำๆซึ่งกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้ดัชนีแกว่งตัวอย่างหนักแม้ว่าจะปิดตลาดที่ระดับ 1,275.03 จุดเพิ่มขึ้น 0.86 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 35,500 ล้านบาท แต่ข่าวลบก็ยังคงรบกวนอย่างต่อเนื่อง เหนื่อยใจจริง ๆ เลยนะ นอกจากนี้อย่าลืมว่าการประคองตัวของดัชนีในครั้งนี้ส่วนใหญ่มาจากหุ้นเดลเทอร์ที่ทะยานขึ้นปิดที่ 168 บาท เพิ่มขึ้น 9.50 บาท หรือ 5.99% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 5,580 ล้านบาท ซึ่งมีผลต่อดัชนีถึง 9.50 จุด และเรื่องนี้ก็เป็นที่รู้กันมานานว่าหุ้นตัวนี้ไม่ได้สะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจไทยอย่างแท้จริง เพราะมันเป็นหุ้นที่มีน้ำหนักสูงในดัชนีทำให้การขึ้นลงของมันส่งผลกระทบมาก แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนรายใหญ่หรือสถาบันที่อาจมีเป้าหมายเฉพาะไม่ใช่สัญญาณเศรษฐกิจทั่วไป ฉันเลยเดาทางไม่ถูกจริง ๆ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม บางทีหุ้นเหล่านี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการดัชนีมากกว่าที่จะสะท้อนความเป็นจริง พูดถึงการเดาทางขึ้นมาทั้งที โมนิก้า ขอเล่าถึงหุ้น PTT สักหน่อย เพราะหลังจากขึ้นเครื่องหมาย XD เพื่อรับปันผลไปแล้วเมื่อวานนี้ก็ไม่แน่ใจว่าหุ้นจะขึ้นต่อหรือไม่ ซึ่งเป็นผลจากวงรอบที่ผ่านมาที่ราคาขยับขึ้นลงในช่วงนี้มานานพอสมควรแถมยังโดนผลกระทบจากสถานการณ์ทางการเมืองกดดันในทางอ้อมฉันเลยอยากให้นักลงทุนประเมินการปิดตลาดที่ระดับ 32.25 บาทลดลง 1 บาทหรือ 3.01% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 2,840 ล้านบาทว่ามันน่าสนใจหรือเปล่า ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวคุณอาจเห็นโอกาสในธุรกิจพลังงานที่ยังแข็งแอ โปร่งแต่สำหรับนักเทรดสั้นคุณอาจเห็นความเสี่ยงจากความผันผวนทางการเมือง คล้ายๆกับหุ้น PLANB ที่โค้งตัวลงต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าผลการดำเนินงานโดยรวมยังพอผ่านได้และก่อนหน้านี้ก็เด้งกลับไปใกล้ระดับ 4 บาท โมนิก้ามองว่าการปิดที่ 4.32 บาทลดลง 0.06 บาท หรือ 1.37% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 131 ล้านบาท เป็นระดับที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดแถมเมื่อพิจารณาธุรกิจสื่อนอกบ้านที่คาดว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้หุ้นนี้ดูน่าสนใจมากขึ้นยกเว้นว่าฉันมองผิดก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนะ ประเด็นการมองผิดนี้ทำให้ฉันต้องเอ่ยถึงหุ้น HMPRO อีกครั้ง เพราะเดิมทีคิดว่าราคาจะแกว่งตัวขึ้นเรื่อยๆ เพราะกำลังซื้อของลูกค้าเริ่มเพิ่มขึ้น แต่พอตัวเลขเศรษฐกิจประเทศไม่เป็นไปตามคาดก็เห็นหุ้นอ่อนตัวลงอีก และสงสัยว่าแนวรับเดิมที่เส้นค่าเฉลี่ย 75 วันใกล้ระดับ 7 บาทจะรักษาได้หรือไม่ หลังจากทรุดตัวลงมายืนที่ 7.25 บาท ลดลง 0.20 บาท หรือ 2.68% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 203 ล้านบาท และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าตลาดกำลังปรับตัวตามเศรษฐกิจจริง แต่ฉันคิดว่ามันอาจเป็นการขายก่อน ข่าวดีที่จะมาถึง เช่นเดียวกับหุ้น SIRI ที่อยู่ในทิศทางขาลงแบบไม่มีปริมาณการซื้อขายมาพักใหญ่ก็เป็นช็อตที่ทำให้ฉันกังวลไม่น้อย เพราะตามตำราการลงทุนอาการแบบนี้เรียกว่าเริ่มแยกวง ซึ่งหมายถึงการที่หุ้นเริ่มแยกตัวออกจากกลุ่มไม่มีข่าวดีมาสนับสนุน และอาจลงมาทดสอบแนวรับสุดท้ายที่ระดับ 1.42 บาท โมนิก้าอยากให้นักลงทุนประเมินความเสี่ยงเองว่าการปิดที่ 1.44 บาท ลดลง 0.02 บาท หรือ 1.37% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 80 ล้านบาทยังน่าสนใจหรือเปล่า แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม บางทีหุ้นเล็กๆเหล่านี้กำลังถูกมองข้ามเพราะตลาดมุ่งเน้นหุ้นใหญ่แต่โอกาสอาจซ่อนอยู่ที่นั่น และนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นที่ถกเถียง ตลาดหุ้นไทยกำลังขายทิ้งเพราะหมดโปรโมชั่นจริงๆ หรือเป็นการปรับตัวก่อนรับข่าวดี คุณคิดอย่างไรบางคนอาจเห็นว่าเป็นโอกาสซื้อแต่คนอื่นอาจเห็นความเสี่ยงสูง มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการวิเคราะห์นี้ หรือมีมุมมองอื่นๆที่อยากเพิ่มเติม โมนิก้าและทีมงาน